คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ในมือของคนอื่นไหม ในครั้งที่หนึ่งร้อยเมื่อความเจ็บปวดถึงจุดที่ทนไม่ไหว เธอเลือกที่จะเปลี่ยนทุกอย่างด้วยตัวเอง และในคืนเดียวกับ CEO ท็อปเรื่องราวที่ไม่คาดฝันกำลังจะเปิดเผย ทำไมเธอถึงเลือกทางนี้ แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร กดติดตามและดูต่อเพื่อค้นหาความจริงที่ทุกคนไม่เคยพูดถึง Title คู่หมั้นนอกใจ เก้าสิบเก้า คนพอครั้งที่หนึ่งร้อยฉันใช้คืนเดียวกับ CEO ท็อปเขาก็ติดฉันงอมแงมตามใจสามวัน คืนหนึ่งฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังล้มลงตรงหน้าฉัน หลังจากที่ได้ยินข่าวที่เขานอกใจฉันครั้งที่ เก้าสิบเก้า รู้ไหมว่าเวลาใกล้จะถึงครั้งที่หนึ่งร้อยฉันไม่รู้จะทำอย่างไร หัวใจของฉันมันเจ็บจนพูดไม่ออก แต่คืนนี้กลับกลายเป็นคืนที่แตกต่างจากทุกครั้ง ทุกอย่างเริ่มจากการที่ฉันเดินเข้ามาในงานเลี้ยง ในห้องเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงแก้วชนกัน แต่สายตาของฉันกลับถูกดึงไปที่ชายหนุ่มในชุดสูทดำ เขาคือ CEO ท็อป เขาเดินมาหาฉันเหมือนกับว่าเราเคยรู้จักกันมานาน การมองสบตาของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน คุณอยู่คนเดียวเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันไม่ตอบแต่ก็ไม่ยอมหลบตาของเขา เหมือนเขารู้ว่าฉันมีอะไรในใจ ในที่สุดฉันตัดสินใจ ครั้งนี้ฉันจะทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฉันเผชิญ เมื่อเราอยู่คนเดียวในห้องมืดที่เงียบสงบ เสียงหัวใจของฉันดังขึ้นในหู เขามองมาที่ฉันอย่างเต็มตา เขาก้มลงใกล้จนสามารถได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน คุณพร้อมไหม เขาถาม คำถามนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมลึก ในคืนนั้นเราใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเพียงแค่เกม แต่หลังจากคืนนั้น เขากลับมาตามหาฉันอีกครั้ง และครั้งนี้เขาไม่ปล่อยฉันไป ในสามวันนั้นเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันรู้สึกพิเศษ เขาตามใจทุกความต้องการของฉัน และเขากลายเป็นคนที่ไม่สามารถห่างจากฉันได้ เขากลับมาเพื่อเรียนรู้ว่าฉันไม่เหมือนใคร และตอนนี้ ฉันคือผู้ที่มีอำนาจเหนือเขา แต่คำถามยังคงอยู่ในใจ จะเป็นอย่างไรเมื่อฉันไม่ต้องการให้เขามาครอบครองฉันอีกต่อไป เขายังคงตามฉันไปทุกที่ที่ฉันไป ทุกครั้งที่ฉันหลบหน้าเขาเขาจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับว่าความมุ่งมั่นของเขาไม่เคยลดลง ทุกวันเขามาหาฉันที่ทำงาน มองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แต่ฉันเริ่มรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกของการถูกจับจ้องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเริ่มทำให้ฉันคิดทบทวนทุกอย่าง ในขณะที่เขาพยายามยึดครองพื้นที่ในชีวิตของฉัน ฉันเริ่มสงสัยว่าเขาคือคนที่ฉันต้องการจริงๆหรือไม่ เขาบอกว่าต้องการให้ฉันเป็นของเขา แต่ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันกำลังสูญเสียตัวตนของตัวเอง ทุกครั้งที่เขาทำสิ่งดีๆให้ ฉันเริ่มตั้งคำถามว่ามันเป็นแค่การเล่นของเขาหรือความจริงใจ เขามีอำนาจมากมาย แต่ในใจฉันกลับไม่รู้สึกปลอดภัย คืนนี้ฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องของฉัน สะท้อนให้เห็นใบหน้าของคนที่กำลังสงสัยทุกอย่าง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นข้อความจากเขา คุณคิดจะหนีจากฉันอีกหรือ มันเหมือนกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขายังคงมีอิทธิพลในชีวิตฉัน จนทำให้ฉันเริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง การที่เขาติดตามฉันอย่างนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ เขาบอกว่าจะรักฉันตลอดไป แต่ความรู้สึกของฉันกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล จะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะทำให้ฉันตกหลุมรักเขาจริงๆ หรือว่าเขากำลังเล่นเกมอีกครั้ง คืนหนึ่งเมื่อเขามาหาฉัน สายตาของเขามีบางอย่างที่แตกต่างออกไป เหมือนกับว่าเขากำลังพยายามทำให้ฉันเชื่อว่าเขาคือคนที่ดีที่สุด แต่คำถามในใจฉันกลับยังคงอยู่ ฉันเริ่มตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหน เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อฉันหรือไม่ หรือเขาจะทำให้ฉันรู้สึกเป็นแค่เครื่องมือในการเติมเต็มความต้องการของเขา คำถามเหล่านี้ยังคงวงเวียนในหัวของฉัน และฉันไม่รู้จะหาคำตอบได้จากที่ไหนเขายังคงตามฉันมาเรื่อยๆ ทุกที่ที่ฉันไปเขาก็ตามไป ทุกคำพูดของเขาเหมือนกับการย้ำเตือนว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ แต่ความรู้สึกในใจฉันกลับเริ่มสับสนมากขึ้น ไม่ว่าจะพยายามปฏิเสธอย่างไรเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เหมือนเขารู้ดีว่าฉันยังไม่สามารถหาทางหนีจากเขาได้ ในขณะที่เขาพยายามแสดงความรักทุกวัน แต่ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนเขากำลังยึดครองชีวิตของฉัน ความรักที่เขามอบให้เริ่มรู้สึกเหมือนกับการควบคุม วันแล้ววันเล่าเขากลับมาที่เดิม ยิ้มให้ฉันและบอกว่าเขารักฉัน แต่สิ่งที่ฉันสัมผัสได้กลับเป็นความกดดัน ทำไมฉันถึงไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ เขาไม่เคยปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ ทุกคำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามจะเปลี่ยนแปลงฉัน แต่ฉันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร คืนหนึ่งเมื่อเขามาหาฉันอีกครั้ง คำถามนั้นกลับดังขึ้นในหัวของฉันอีกครั้ง เขาจะรักฉันจริงๆหรือแค่ต้องการจะครอบครอง คำถามนี้กลับไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เพราะในที่สุด ความรักที่เขามอบให้ก็ทำให้ฉันสงสัย และในบางครั้ง ความรักนั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ ไม่รู้จะหนีจากมันยังไง เพราะเขาเป็นคนที่มีทุกอย่าง แต่สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดกลับเป็นอิสรภาพจากเขา แต่เขาจะปล่อยฉันไปได้หรือไม่ วันหนึ่งในตอนเย็นฉันออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ต้องการที่จะหาความสงบในความเงียบ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆและเสียงใบไม้กระทบกัน ความคิดของฉันยังคงวงเวียนถึงเขา เขายังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉัน แต่วันนี้บางอย่างในตัวฉันเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าฉันเริ่มมองเห็นสิ่งที่เคยมองข้าม เขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกสิ่ง แต่เขาก็ไม่สามารถทำให้ฉันรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ ท่ามกลางความเงียบสงบฉันได้ยินเสียงก้าวเท้าเบาๆตามมาหลังฉัน มันเป็นเสียงของเขา เขามาหาฉันอีกแล้ว และเหมือนทุกครั้งเขาก็ยิ้มให้ฉัน คุณดูสวยมากในวันนี้ เขาพูด แต่ฉันไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่ยืนมองเขาและเริ่มคิดทบทวน นี่มันถึงเวลาแล้ว หรือยังที่ฉันจะต้องตัดสินใจ เพราะทุกครั้งที่เขาพยายามทำให้ฉันรู้สึกพิเศษ มันกลับทำให้ฉันรู้สึกติดอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้ ฉันไม่ต้องการที่จะเป็นเชลยของใคร แม้เขาจะรักฉัน แต่ความรักของเขากลับรู้สึกเหมือนกับการควบคุม ทำไมฉันถึงต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้ฉันรู้สึกอิสระ คำถามเหล่านี้ยังคงวงเวียนในหัวฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ใจของฉันกลับเต็มไปด้วยความลังเล เขายังคงยืนอยู่ข้างๆ มองมาที่ฉันด้วยสายตาที่หวังดี แต่สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดตอนนี้คือการหายใจลึกๆ และรู้ว่าฉันจะต้องเลือกทางเดินของตัวเอง เขาไม่สามารถทำให้ฉันตัดสินใจได้ และครั้งนี้ฉันจะไม่ให้เขามาครอบงำชีวิตฉันอีกต่อไป มันถึงเวลาที่ฉันต้องเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ใครอื่น แค่ฉันเองในคืนนั้นฉันนั่งอยู่ในห้องที่เงียบสงบ เพียงแค่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างเงียบไปหมดเสียงหัวใจของฉันดังในหู เขาไม่มาหาฉันคืนนี้ แต่ความคิดของเขายังคงอยู่ในหัวของฉัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราฉันเริ่มมองมันในแง่ใหม่ เขาพยายามที่จะจับฉันเอาไว้ แต่การที่เขาทำเช่นนั้นทำให้ฉันรู้สึกเสียอิสระ ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับการเป็นเชลยในกรงที่หรูหรา ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นฉันโทรหาคุณท็อป เสียงของเขาในโทรศัพท์ฟังดูคุ้นเคย แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องพูดอะไรบางอย่างที่ยังไม่เคยพูดมาก่อน ฉันไม่สามารถอยู่กับคุณแบบนี้ต่อไปได้ คำพูดนั้นหลุดออกมาจากปากของฉัน เหมือนกับการปลดปล่อยทุกอย่างที่กดทับอยู่ในใจมานาน มันเหมือนการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ฉันรู้ว่ามันจำเป็น ทำไมล่ะ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตกใจ คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่มีอิสระ ฉันไม่สามารถให้ใครควบคุมชีวิตฉันได้อีกต่อไป คำตอบของฉันทำให้ความเงียบปกคลุมไปทั่วสายโทรศัพท์ เขาพูดไม่ออกสักพัก แต่ในที่สุดเขาก็พูดออกมา ถ้าคุณเลือกแบบนี้ฉันจะเคารพการตัดสินใจของคุณ คำพูดนั้นมันชัดเจน เขาไม่ได้บังคับให้ฉันเปลี่ยนใจ แต่ในลึกๆฉันก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการตัดสินใจนี้ ตอนนี้ชีวิตของฉันกำลังเริ่มต้นใหม่ ฉันเริ่มรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ต้องมีใครมาคอยควบคุมชีวิตฉันอีก และจากวันนี้ไปฉันจะเป็นคนกำหนดเส้นทางของตัวเอง ชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ แต่ฉันรู้สึกถึงความโล่งใจที่ไม่มีอะไรจะขวางกั้นอีกแล้ว ทุกเช้าฉันตื่นขึ้นมาและรู้สึกถึงความสงบที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ต้องมีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาทุกวัน ไม่ต้องมีใครมาบอกฉันว่าควรทำอะไรหรือคิดอะไร ในที่สุดฉันก็ได้พบกับความสงบที่แท้จริงในตัวเอง ฉันเริ่มใช้เวลามากขึ้นในการดูแลตัวเอง ทำสิ่งที่ฉันชอบเช่นการเดินเล่นในสวนอ่านหนังสือหรือทำอาหารใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกลับมา และเริ่มเห็นว่าโลกนี้กว้างใหญ่มากขึ้น ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันเองก็สามารถหาความสุขจากภายในได้ หลายเดือนผ่านไปฉันเริ่มมองไปข้างหน้า ชีวิตใหม่ของฉันเริ่มเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ บางครั้งฉันก็คิดถึงเขาบ้าง แต่ไม่ใช่ในแง่ของความรักที่เคยมี แต่เป็นการเรียนรู้จากอดีต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น มันสอนให้ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความเป็นตัวของตัวเอง และวันหนึ่งฉันก็พบกับคนใหม่ เขาคนนั้นไม่ได้พยายามจะควบคุมชีวิตฉัน แต่เขามองเห็นความแข็งแกร่งและความเป็นตัวเองของฉัน เขารับฟังและเคารพการตัดสินใจของฉัน และในที่สุดฉันก็รู้ว่าฉันสามารถเปิดใจให้กับใครสักคนได้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างไปจากครั้งก่อน มันมาจากความรักที่แท้จริง ไม่ใช่ความคาดหวังหรือความควบคุม ชีวิตของฉันตอนนี้เต็มไปด้วยความสุขและอิสรภาพ และฉันมั่นใจแล้วว่าฉันคือคนที่สามารถสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ชีวิตของฉันเริ่มมีความหมายมากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่แค่การมีใครสักคนในชีวิต แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเองก่อน ฉันพบความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว การใช้เวลาทำงานที่รัก การออกไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป การพบปะผู้คนใหม่ๆและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบว่าฉันคือคนที่สามารถสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในคาเฟ่ที่คุ้นเคย ที่นั่นฉันเจอกับคนที่เคยรู้จักเมื่อหลายปีที่แล้ว เขายิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น และในสายตาของเขาฉันเห็นความจริงใจ มันทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ เรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เขาเล่าให้ฟังถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา และฉันก็เล่าให้เขาฟังถึงการเดินทางของฉัน การที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและหาความสุขจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งที่รักหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และในคืนนั้น ฉันรู้ว่าฉันพร้อมที่จะเดินทางไปข้างหน้าอีกครั้ง ด้วยความมั่นใจ ด้วยความรักที่แท้จริง และด้วยความรู้ว่าฉันสามารถสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของฉันอีกครั้ง หรือไม่ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความสุขที่ฉันได้ค้นพบในตัวเอง ชีวิตของฉันเริ่มมีความหมายมากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่แค่การมีใครสักคนในชีวิต แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเองก่อน ฉันพบความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว การใช้เวลาทำงานที่รัก การออกไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป การพบปะผู้คนใหม่ๆและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบว่าฉันคือคนที่สามารถสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในคาเฟ่ที่คุ้นเคย ที่นั่นฉันเจอกับคนที่เคยรู้จักเมื่อหลายปีที่แล้ว เขายิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น และในสายตาของเขาฉันเห็นความจริงใจ มันทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ เรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เขาเล่าให้ฟังถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา และฉันก็เล่าให้เขาฟังถึงการเดินทางของฉัน การที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและหาความสุขจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งที่รักหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และในคืนนั้น ฉันรู้ว่าฉันพร้อมที่จะเดินทางไปข้างหน้าอีกครั้ง ด้วยความมั่นใจ ด้วยความรักที่แท้จริง และด้วยความรู้ว่าฉันสามารถสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของฉันอีกครั้ง หรือไม่ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความสุขที่ฉันได้ค้นพบในตัวเองชีวิตของฉันตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความพึงพอใจที่ลึกซึ้ง ทุกวันฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มี ไม่ใช่แค่การเดินทางที่ยากลำบากในอดีต แต่การเรียนรู้จากมันและเติบโตขึ้นเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น การที่ฉันสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และยังคงรักษาความสุขในชีวิต มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทุกอย่างที่เคยผ่านมา ในทุกๆวันที่ฉันใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฉันรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถหยุดยั้งความฝันของฉันได้ ไม่มีใครที่จะมาควบคุมหรือทำให้ฉันรู้สึกเล็กลงได้ เพราะตอนนี้ฉันได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองต้องการ บางครั้งในชีวิตเราต้องมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่เมื่อเราผ่านมันมาได้ เราจะพบกับความแข็งแกร่งและความสุขที่แท้จริง และวันนี้ฉันสามารถยิ้มได้ เพราะรู้ว่าฉันเลือกเส้นทางที่ทำให้ฉันเป็นตัวของตัวเอง การที่ฉันสามารถเดินไปข้างหน้าได้ แม้จะไม่มีใครเดินเคียงข้างในตอนนี้ มันทำให้ฉันภูมิใจในตัวเอง และในอนาคต ฉันจะยังคงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ที่ไม่กลัวที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ ในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้ ว่าอิสรภาพที่แท้จริงคือการเลือกที่จะรักตัวเอง และเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองเวลาผ่านไปและทุกอย่างในชีวิตฉันค่อยๆเข้าที่ การที่ฉันเลือกที่จะยืนหยัดในความเป็นตัวเอง มันทำให้ฉันเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆในทุกๆวัน จากการที่เคยรู้สึกท้อแท้และสงสัยในตัวเอง ตอนนี้ฉันได้ค้นพบความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่เมื่อเราพร้อมที่จะเปิดใจ เราจะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเริ่มตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น มุ่งมั่นในทุกสิ่งที่ทำ และไม่ให้ความกลัวหรือความกังวลมาหยุดยั้งฉันอีกต่อไป ทุกวันที่ผ่านไป ฉันพบว่าอิสรภาพและความสุขที่แท้จริง มันอยู่ที่การยอมรับตัวเอง และไม่ยอมให้ใครมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง วันหนึ่งฉันเดินไปที่ริมทะเล ที่ที่ฉันเคยไปเพื่อหาความสงบในใจ วันนี้มันดูแตกต่างออกไป เหมือนกับทุกก้าวที่ฉันเดินมาจนถึงตอนนี้ ทุกความท้าทายทุกการตัดสินใจ มันทำให้ฉันกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และตอนนี้ฉันยืนอยู่ที่นี่ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ฉันจะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันหยุดยั้ง และความสุขที่แท้จริง ก็คือการรู้ว่าเราสามารถสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ในที่สุด ฉันก็รู้ว่าเส้นทางที่ยากลำบากทั้งหมดนั้นมีค่า ทุกก้าวที่ฉันเดินผ่านมาไม่เสียเปล่า มันทำให้ฉันมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น และทำให้ฉันมีความสามารถในการรับมือกับทุกสถานการณ์ ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ใช่แค่จากความสำเร็จที่จับต้องได้ แต่จากความแข็งแกร่งที่เกิดจากภายใน และจากความรักที่ฉันให้กับตัวเอง วันนี้ฉันยืนอยู่ที่จุดที่เคยคิดว่ามันไกลเกินไป แต่ตอนนี้มันกลับเป็นแค่จุดเริ่มต้น ฉันได้สร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้อีก ไม่ใช่แค่ความฝันที่ฉันตั้งใจจะทำ แต่ยังเป็นความเป็นตัวของตัวเองที่ฉันภูมิใจ ทุกวันทุกคืนฉันมองไปข้างหน้า และรู้ว่าทุกการตัดสินใจที่ผ่านมาทำให้ฉันเป็นคนที่มีความสุขในวันนี้ แม้ว่าอนาคตยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้น และความสุขที่แท้จริงก็คือการเป็นตัวเอง การเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับทุกอย่างในตัวเอง ไม่ว่าใครจะมามีบทบาทในชีวิตของฉันหรือไม่ ฉันรู้ว่าฉันพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ฉันจะยังคงเป็นคนที่สร้างชีวิตของตัวเอง ด้วยความมั่นใจและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดชีวิตของฉันตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความเชื่อมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกวันฉันใช้เวลาในการทำสิ่งที่รัก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปที่ต่างๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการพบปะกับคนใหม่ๆ ทุกประสบการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้ฉันรู้สึกถึงการเติบโตในตัวเอง และที่สำคัญที่สุดฉันรู้สึกเป็นอิสระ อิสระจากความกลัวจากอดีต อิสระจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่สำคัญ การรู้ว่าเราคือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่ใครอื่น ทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมา มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่สิ่งที่ฉันมั่นใจคือ ฉันจะสามารถรับมือกับทุกอย่างที่เข้ามา เพราะตอนนี้ฉันมีความแข็งแกร่งจากการเรียนรู้จากอดีต และฉันไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เพราะทุกการเดินทางคือการเติบโต และฉันพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆมากีดขวาง ฉันจะไม่หยุด ชีวิตของฉันยังคงดำเนินต่อไป ด้วยความมั่นใจในตัวเอง และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดยั้งเส้นทางที่ฉันได้เลือกเดิน เพราะฉันรู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่ฉันเลือกเอง และมันเป็นเส้นทางที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุด ในที่สุดฉันเริ่มเข้าใจว่าเส้นทางของชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นทางที่เรียบง่ายหรือปราศจากอุปสรรค มันเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย แต่ทุกครั้งที่ฉันต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก มันก็เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามในอนาคต ฉันรู้ว่าฉันจะสามารถยืนหยัดได้ เพราะทุกสิ่งที่ฉันผ่านมาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การพึ่งพาใครหรือการยึดติดกับใคร มันคือการรักและเคารพตัวเอง การที่เราไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมชีวิตของเรา ในช่วงเวลานี้ฉันพบความสงบในตัวเอง และรู้ว่าแม้จะมีใครเข้ามาในชีวิต ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น มันขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะรักตัวเองและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ชีวิตที่ดีไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและก้าวผ่านมันไป ตอนนี้ฉันยิ้มให้กับทุกวันที่ผ่านไป และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่จะมาถึง เพราะฉันรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน มันเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ฉันทำเอง และฉันพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะชีวิตของฉันเป็นของฉัน และฉันจะไม่หยุดทำตามความฝันของตัวเอง การเดินทางของฉันยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ทุกก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้า มันเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเชื่อในตัวเอง ฉันเริ่มมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรในเส้นทาง ฉันรู้ดีว่าฉันสามารถข้ามผ่านมันไปได้ ทุกอย่างที่ฉันผ่านมาทำให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น มันทำให้ฉันรู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราได้มา แต่มาจากการที่เราเลือกที่จะมีความสุขในตอนนี้ การที่ฉันสามารถตัดสินใจและเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง มันทำให้ฉันรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การทำสิ่งที่รัก แต่ยังเป็นการยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ฉันเริ่มเห็นว่าเส้นทางของชีวิตไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถสร้างเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ ตอนนี้ฉันไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพราะฉันรู้ว่าแค่เราเลือกที่จะเดินตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะยังคงยืนหยัดได้ ทุกๆวันที่ฉันใช้ชีวิต มันคือการเรียนรู้และการเติบโต ไม่ใช่แค่การมุ่งไปสู่เป้าหมาย แต่มันคือการสนุกกับการเดินทาง การรู้สึกถึงความสุขจากภายใน และการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ในที่สุดฉันรู้ว่า ชีวิตคือการเลือก และฉันเลือกที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง ชีวิตของฉันในตอนนี้เต็มไปด้วยความหมายและความสงบ ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทุกก้าวที่ฉันเดินไปข้างหน้า มันทำให้ฉันเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน มันไม่ใช่การแสวงหาสิ่งที่ไม่เคยมี แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเห็นค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าชีวิตมันช่างสั้นนัก แต่เมื่อเรามองย้อนกลับไป สิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนปีที่เรามี แต่คือการที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างเต็มที่ ทุกๆวันฉันตื่นขึ้นมา รู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นชีวิตที่ฉันเลือกที่จะสร้างขึ้นเอง และที่สำคัญที่สุดคือการได้รู้ว่า การให้ความสำคัญกับตัวเอง และการสร้างความสุขจากภายใน คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย ตอนนี้ฉันสามารถมองไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะการล้มเหลวคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทุกวันฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ฉันมี แต่เพราะฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข ตอนนี้ชีวิตของฉันไม่เพียงแค่ดำเนินไป มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหมาย และฉันพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไป โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเจอกับอะไร เพราะฉันรู้ดีว่าฉันจะยังคงเป็นตัวเองในทุกๆก้าว